ISIS รัฐอิสลามหรือที่รู้จักกันในชื่อ ISIS ถูกก่อตั้งขึ้นในช่วงสงครามอิรักในปี สองพันสาม เมื่อสหรัฐได้บุกเข้าอิรักและโค่นล้มรัฐบาลซัดดัมฮุสเซน จนทำให้เกิดกลุ่มติดอาวุธหลายกลุ่ม และหนึ่งในนั้นคือกลุ่มอัลกออิดะห์ในอิรัก ที่นำโดยอาบูมูซาบ อัลซากาวี โดยหลังจากการเสียชีวิตของอัลซากาวีในปี สองพันหก กลุ่มได้พัฒนาและเปลี่ยนชื่อเป็น Islamic State of Iraq หรือ ISIL และขยายเข้าสู่ซีเรีย และประกาศตนเป็นรัฐอิสลามอย่างเป็นทางการ ISIS เป็นกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่มีข่าวอื้อฉาวที่สุดในโลก ด้วยการใช้ความรุนแรงแบบสุดขีด สังหารเหยื่ออย่างโหดเหี้ยม และการสังหารหมู่ เพื่อสร้างความหวาดกลัวและแสดงถึงพลังของกลุ่ม โดยพวกเขายึดครองพื้นที่ส่วนใหญ่ในตะวันออกกลาง อิรัก และซีเรีย รวมถึงเมืองโมซูล ที่มีประชากรหลายล้านคน และกลายเป็นสัญลักษณ์ของภัยคุกคามระดับโลก ISIS หรือรัฐอิสลาม คือเครือข่ายการก่อการร้ายที่ยังคงไม่สูญสลาย และยังคงเป็นภัยคุกคามต่อโลก